มือใหม่ TikTokshop Creator หัวใจหลักของการขายสินค้าได้ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ตรงนี้มีเมนูอะไรบ้างฝาก แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องนายตุ๊กด้วย วันนี้เนี่ยมีหลาย ๆ คนนะครับ สงสัยว่า เฮ้ย เราอยากขายของได้นะ เราต้องไปเพิ่มเพื่อนไหม หรือว่าเราต้องไลฟ์สดไหม หรือว่าเราต้องทำคลิปไหม หรือเราต้องทำอะไรดีนะครับ เอาง่ายๆเลย ถ้าวันนี้คุณเข้ามาเพื่อเป็นนายหน้า TikTokshop นะครับหนึ่งให้แยกออกก่อนว่าบัญชีที่คุณใช้เป็นบัญชีที่คุณใช้เล่นเพื่อความสนุกสนาน หรือบัญชีนี้คุณจะทำเป็นบัญชีที่เอาไว้ขายของ ถ้าคุณจะทำบัญชีเพื่อขายของ ผมแนะนำให้สมัครใหม่ก่อน พอคุณสมัครใหม่ก็ไปสมัคร seller แล้วคุณก็สามารถที่จะนะครับขายได้เลย ทีนี้ประเด็นคือทำไมถึงบอกว่าเป็นหัวใจหลัก หัวใจหลักของการขายของได้ใน TikTok คือการทำคลิปรีวิวครับ เป็นเบอร์หนึ่งเป็น number one เลย เพราะบางคนไม่ได้ไลฟ์สด ไม่ได้ไลฟ์สด เพราะไลฟ์สดไม่ได้ไม่มีสินค้า ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องทำคลิปรีวิว มีตะกร้าสินค้า มีเมนูตะกร้าสินค้า แต่ไม่ทำคลิปรีวิว ขายของไม่ได้นะ ขายของไม่ได้ จะขายของได้คุณต้องทำคลิปรีวิว ต่อให้คุณเพิ่มสินค้าลงไปที่ตะกร้าเป็นร้อยชิ้นเป็นพันชิ้น แต่ถ้าคุณไม่ทำคลิปรีวิวเลย แล้วหวังว่าคนจะมาคลิกดูที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์คุณบอกเลยว่าไม่มีทางเพราะคุณไม่ใช่คนดัง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มไหมต้องเพิ่มเพื่อนไหม ไม่ต้องครับ ต้องมีเพื่อนเยอะๆไหม ไม่ต้องครับ สิ่งที่ต้องทำคือทำคลิปรีวิวเยอะๆครับ วันหนึ่งห้าคลิปสิบคลิปทำไปเลยครับ ถ้าอยากขายของได้นะ ถ้าอยากขายของได้หัวใจของการขายของได้ใน TikTok คือการทำคลิป และการไลฟ์สดในช่องตนเอง ไม่ต้องไปนั่งเฝ้าไลฟ์สดใคร ไม่ต้องไปเพิ่ม engagement ที่ไหน engagement ที่ดีที่สุดในช่องของคุณคือ การที่คุณทำคลิป มันคือหัวใจหลักครับ เพราะคุณเข้ามาหารายได้กับ TikTok เห็นไหมครับ หัวข้อง่ายๆแบบนี้ ความเข้าใจง่าย ๆ แบบนี้ ทุกคนควรแชร์นะ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็ใครตัดต่อคลิปไม่เก่ง ใครตัดต่อคลิปไม่เป็น นี่ ผมมี TikTok Series ตรงนี้ มาเรียนตัดต่อง่ายๆ ใช้พากย์เสียงตนเองเพื่อให้ เอ่อ เอ ไอ นำส่งคลิปของคุณได้ดีขึ้น อ่ะ อย่าลืมติดตามช่องตุ๊กและแชร์คลิปนี้ให้ด้วย